รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับผู้ชมพบกับรายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะพบกันเวลานี้เช่นเคยทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงเครื่องทางทศบห้าอชดกฎหมายเลขหนึ่งกับขุมชน,นพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ผมพาทุกคนเปิดว่ามาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนะบุรีเพราะได้ข่าวว่าที่นี่มีเกษตรกรสอนแดงเขาแอบปลูกแตงร้านอ เระก็ได้ข่าวว่าแตงร้านของเขานะครับลูกใหญ่ยาวเขียวแข็งปังไม่ได้กันแลแ้วเราจะต้องไปตามหาว่าแตงรานที่นี่ใหญ่ยาวเขียวแข็งเจ๋งหรือเปล่าไปหาเขาดีกว่ากับเกษตรกรสอนแดงอ้ย <ś c oughs> แตงร้านโอ้โหลูกใหญ่ใหญ่มากเลย <ś c oughs> แตงร้านอุ้ยอันนี้ก็กำลงังโตอุ้ยอันนี้ก็กำลังดี อันนี้อีกไม่นานก็โตโต้นใหญ่แต่งร้านเต็มไปหมดเลยเฮ้ยทำไรเนี่ยเปล่าเลยเปล่าทำเลยเลย สงสัยเฉยสไม่ยอะไรไม่เด็ดสงสัยอะไรสงสัยเฉยเอ้อทำไปมันเขียวดีมันลูกใหญ่ดีสงสัยเฉยมันเขียวดีไงมันลูกใหญ่ดีไงชอบอยากได้แตงร้านใหญ่ๆพี่ใหญ่เป้าก็เนี่ยเนี่ยของผมนี่แหละอันนี้ของพี่เหรอใช่ใช่ของพี่ใหญ่เท่านี้เหรอคิดดูแล้วกันพี่แลวพี่ปลูกยังไงอะทำไมมันใหญ่ยาวเขียวน้ำหนักดีขนาดเนี้ะพี่ถ้าอยากรู้เคล็ดลับไปช่วยเก็บก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจริงนะบอก เล็ดลับผมด้วยนะอย่าคิดตัวกันเด้อ ได้ตัองแปดพันกว่าบาทเลยโลละสิบบาทค่ะแปดร้อยโลก็แปดพันกว่าบาทแต่ลรก,ก็โลนี่คือวันหนึ่งขายหมดป่ะหมดค่ะจริงเหรอจเจ๊เจ๊ทำไมถึงติดใจแต่ร้านพี่เอ๋จ๊ะ <laughs> พี่เอ๋ทำได้คุณภาพค่ะหรอแข็งมากใหญ่มากยาวมากสีได้คัดได้ไม่ย์ไส้อ่ะเจ๊แฮปปี้ไหมแฮปปี้มากค่ะแฮปปี้ผมก็แฮปปี้ด้วยแฮปปี้ไหม แม่พี่เอเมื่อกี้ร่ำรวยร่ำซ้ำนัสิทา่าบอกได้ยังว่าเคล็ดลับที่พี่เอทำให้แตงของพี่มีคุณภาพดีคืออะไรอะ่ะอันดับแรกก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับอย่างของผมนี่ก็ใช้ของสอนแดงครับพันธุ์บิ๊กกรีนพัททำไมต้องอ<ะ>เลือกบิ๊กกรีนพัที่มันมีลักษณะที่ว่ารูปทรงหัวท้ายเป็นทรงกระบอกนะครับหัวท้ายตรงเท่ากันอย่างเงี้ยสเปคต่อไปคือพี่ต้องเริ่มปลูกปลูกยังไงพี่จะเว้นระยะห่างถ้าปลูกถีนะ่มันจะเกิดการแย่งอาหารกันออใบจะสมกันนะ แล้วนานไหมพี่กว่าจะเก็บผลผลิตได้40วันอ๋อตั้งแต่เริ่มปลูกครับตั้งแต่หยอมเมล็ดไปประมาณ40วันนี้แล้วนอกจากรูปทรงเขาจะสวยงามแบบดีแล้วอยางอื่นมีข้อดีอะไรบ้างพี่ทนโรคถึงมีโรคเข้ามาแทรกแต่มันก็ยังให้ผลผลิตที่คงที่อ,อย่างเงี้ยถือว่าทนโรคทนโรคเป็นไงล่ะเห็นไหมแต่งร้านที่หัวท้ายตรงทรงกระบอกผิวเขียวสุด สวยขนาดนี้คนปลูกก็รวยคนขายก็รวยหมดเลยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรพันธ์ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะโอ้โหวันนี้ต้องขอยัดลาพี่เอกไปก่อนโชคดีไปคนกับสือพี่นะส่วนลูกนี้ผมขอ